มีคนถามเข้ามาว่าภาชนะอะไรสามารถนำเข้าหม้อทอดได้บ้างจะมาตอบในคลิปนี้แล้วกันนะคะนี้อย่างที่เห็นนะ
บ้าง วัน
ลองทอดไข่เจียวด้วยภาชนะถ้วยแก้วคือสามารถเอาเข้าได้
ก็ ต้องมีความร้อนมากกว่า สองร้อย องศาขึ้นไป
เพราะหม้อทอดของเราอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ สองร้อย องศาถ้วยที่โบใช้นี้จะทนอุณหภูมิถึง
ศา
สี่ร้อย องศา ซึ่งก็มั่นใจว่าสามารถเอาเข้าและที่ใช้บ่อยๆก็คือกระดาษรองหม้อทอดถึงซิลิโคนแบบฟู้ดเกรดชนิดที่ใช้กับอาหารก็สามารถเอาเข้าได้ส่วนถ้าเป็นคนที่ทำขนมจะใช้ถ้วยอลูมิเนียมฟอยล์ในการทำอาหารก็เอาเข้าหม้อทอดได้เช่นกันค่ะอลูมิเนียมก็สามารถเอาเข้าได้
ได้ รวม ได้ ก็ ค่ะ
แต่โบจะไม่ใส่อาหารโดยตรง
เพราะพื้นผิวเขาหยาบจะทำให้อาหารติดภาชนะค่ะ
แต่จากการลองทอดในถ้วยแก้วแบบรู้สึกว่าจะใช้เวลาในการทอดนานกว่ากระดาษ
นี้ ก็ทุกคนลองเลือกใช้ตามความเหมาะสมดูนะคะ
และอีกอย่างก็คือใบตองเป็นวัสดุธรรมชาติที่สามารถเอาไปรองของในหม้อทอดได้
ค่ะ
แม่ๆลองเลือกใช้กันดูนะ สะดวกแบบไหนก็ใช้แบบนั้นสำหรับวันนี้ไปกินไข่เจียวก่อนนะคะ
ค่ะ
บ๊ายบาย